รายการที่จะนำเสนอต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนเข้าสู่เนื้อหา นวลขอฝากกัลยาณมิตรทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้นวลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ออกมาให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เคยบนบานศาลกล่าว แต่ลืมนึกไม่ออก ทำให้ไม่ได้แก้บน วิธีแก้บน วิธีขอขมา ถอนคำบนบานศาลกล่าว สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้แอดมีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกท่านค่ะ คือจะมาบอกวิธีการแก้บนที่จำไม่ได้ บางท่านอาจจะเคยไปบนบานศาลกล่าวไว้ แล้วลืมแก้ แล้วจะแก้อย่างไร ก่อนจะไปรับชม แอดขอชี้แจงก่อนนะคะว่า เรื่องราวที่จะนำเสนอต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นจากประสบการณ์จริงของแอดเอง และแอดได้ทำพิธีนี้ด้วยตัวเองนะคะ และประสบความสำเร็จจริง จึงได้นำเรื่องราวมาจัดทำคลิป เผื่อหากมีท่านใดประสบปัญหาเหมือนกับแอด แล้วไม่รู้จะทำอย่างไร ลองพิจารณาและทำตามได้นะคะ ความเชื่อของคนไทยเราเกี่ยวกับเรื่องการบนบานศาลกล่าว มีกันมานานแล้ว จนกระทั่งถึงปัจจุบัน เชื่อว่าหลายคนคงเคยบนบานศาลกล่าว ไม่ว่าจะเป็นในวัด ตามศาลพระภูมิ ต้นโพต้นไทร หรือสถานที่ที่เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านใดเคยไหมคะ ที่เวลาไปไหว้อธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามสถานที่ต่างๆ แล้วได้บนบานศาลกล่าวไว้ แล้วเมื่อได้ตามที่บนบานไว้ แต่เวลาผ่านไปเนิ่นนานจนลืมแก้บน และจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าได้บนบานอะไรไว้บ้าง บนบานที่ไหนไว้บ้าง หลายคนกังวลใจและกลัวว่าถ้าไม่ได้แก้บนแล้ว จะทำให้ชีวิตเจอแต่เรื่องวุ่นวาย เรื่องไม่ดีต่างๆนานาเข้ามาในชีวิต ชีวิตทำอะไรก็ติดขัด ไม่ค่อยราบรื่น วันนี้แอดมีวิธีในการแก้บนอีกวิธีหนึ่ง เป็นการแก้บนที่ลืมแก้และจำไม่ได้ เรื่องราวที่นำเสนอนี้เกิดจากชีวิตจริงของแอดเองนะคะ มารับชมกันเลยค่ะ ก่อนทำพิธีขอแนะนำให้ท่านทำการขอขมากรรมจากมารดาบิดาก่อนนะคะ เพราะพรจากปากมารดาบิดาเป็นสิ่งประเสริฐ เพื่อจะได้เสริมบุญบารมีในการทำพิธีนี้ด้วยนะคะ พิธีกรรมใดๆก็ตาม หากต้องการให้สำเร็จผล ให้เกิดพลานุภาพและศักดิ์สิทธิ์ ให้ประสบผลสำเร็จดังใจปรารถนา ผู้ทำพิธีต้องรู้จักกตัญญูกตเวทีต่อมารดาบิดา ครูอาจารย์ผู้มีพระคุณ มีความเชื่อมั่นและศรัทธา ตั้งจิตให้แน่วแน่ เป็นสมาธิในขณะทำพิธีนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในการทำพิธีนะคะ มีดังนี้ หนึ่ง พระพุทธรูปปางสมาธิหนึ่งองค์ สอง ผลไม้ห้าหรือเจ็ดอย่าง แต่ในห้าหรือเจ็ดอย่างนี้ต้องประกอบไปด้วยกล้วยน้ำว้าหนึ่งหวี มะพร้าวหนึ่งลูก สับปะรดหนึ่งผล และผลไม้ตามฤดูกาลได้เลยค่ะ สาม หมากพลูบุหรี่ห้ามวน สี่ พวงมาลัยดาวเรืองสามพวง ห้า น้ำแดงหนึ่งขวด น้ำเขียวหนึ่งขวด หก น้ำเปล่าหนึ่งขวด เจ็ด เทียนขาวสองเล่ม แปด ธูปสิบหกดอก เมื่อเตรียมของครบแล้ว มีวิธีการไหว้ดังนี้ หนึ่ง จัดเตรียมเครื่องเซ่นไหว้วางไว้ที่ที่เราจะไหว้ให้เรียบร้อย สอง จุดเทียนและธูป ตั้งจิตให้มั่นคงเสียก่อน แล้วกล่าวตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด และกล่าวต่อว่า ขออัญเชิญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นประธานและสักขีพยาน ตลอดทั้งอัญเชิญ เทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้ากรรมนายเวร ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย โปรดมารับ โปรดมาโมทนา เครื่องสังเวย เครื่องสักการะ ที่ข้าพเจ้าได้จัดถวายให้แล้วในวันนี้ เนื่องจากข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วกล่าวต่อว่า ร่างกายสังขารนี้ หน้าดวงจิตดวงเดิม เคยลั่นวาจา เคยสาบาน เคยบนบานศาลกล่าว กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือกับผู้ใดไว้ มานานแล้วจนถึงปัจจุบันทั้งหลายทั้งปวง ด้วยสัจจวาจา ด้วยจิตที่ตั้งมั่น ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ด้วยเรื่องความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งที่สำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม หน้าดวงจิตดวงเดิม หน้ากายสังขารเดิม ขออัญเชิญให้มารับเครื่องแก้บนทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อท่านทั้งหลายได้รับแล้ว ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ขอถอนคำพูด คำสัญญา คำสาบาน คำบนบานศาลกล่าว กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือกับผู้ใดไว้มานานแล้วจนถึงปัจจุบันทั้งหลายทั้งปวง ด้วยสัจจวาจา ด้วยจิตที่ตั้งมั่น ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ด้วยเรื่องความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งที่สำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม ขอถอนทุกอย่างทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เป็นอโหสิกรรม นับแต่บัดนี้ ให้ขาดออกจากข้าพเจ้า ขาดออกจากกันนับแต่บัดนี้ ให้ปราศจากบ่วงกรรมทั้งหลาย ให้เป็นโมฆะ จบกรรมตั้งแต่บัดนี้ ขอให้สิ้นสุดณวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอสัญญาว่าจะทำดีต่อไป ถ้าหากข้าพเจ้ามีความจำเป็นจะต้องบนบานศาลกล่าวอีก ก็จะกล่าวบนบานใหม่อีกรอบในคราวต่อไป สาธุ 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 พอพูดจบคำว่าสาธุให้ทำการปักธูป ช่วงนี้ยังไม่ต้องขอพรนะคะ ห้ามขอพรเด็ดขาดนะคะในช่วงนี้ หลังจากปักธูปแล้ว รอจนธูปหมดนะคะ เมื่อธูปหมดแล้ว ให้กล่าวลาเครื่องสักการะที่จัดมาถวายในวันนี้ เมื่อกล่าวลาเครื่องสักการะเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ให้ขอพรได้เลยนะคะ ท่านต้องการขอพรอะไร ให้กล่าวตามนั้นเลยค่ะ เมื่อขอพรเสร็จพิธีแล้ว ของไหว้ผลไม้นำไปทานได้นะคะ ส่วนน้ำนำไปกรวดน้ำลงดิน คำกล่าวกรวดน้ำก็กล่าวตามปกติเลยค่ะ ส่วนดอกไม้นำไปวางไว้ใต้ต้นไม้นะคะ ส่วนพระพุทธรูปนำไปถวายที่วัดค่ะ หลังจากนี้ก็เป็นการเสร็จพิธีในการแก้บน เมื่อทุกท่านทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ ต่อไปจงหมั่นสร้างบุญ สร้างกุศล และกรรมดี เกิดมาหลายภพหลายชาติก็ยังลบล้างกรรมชั่วไม่หมด ซึ่งมนุษย์เรานั้นก็ทำได้เพียงแต่สร้างกรรมดีใหม่ หรือสร้างบุญใหม่ เพื่อนำบุญใหม่นี้อุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ปฏิบัติธรรม หรือดวงจิตวิญญาณต่างๆ เพื่อการไปขอขมาลาโทษ บุญนั้นนับว่าเป็นความสุขและพลังที่สะอาดบริสุทธิ์ที่สุด ในการสร้างบุญนั้นอาจจะเป็นการใส่บาตรช่วยเหลือผู้อื่น หรืออะไรก็ได้ที่เป็นฐานวัตถุ แต่ต้องเป็นการทำบุญที่เหมาะสม ทำแต่พอดี ไม่เดือดร้อนตนเอง หรือไปเดือดร้อนผู้อื่นนะคะ ใช่ว่าทำจนหมดตัวจนไม่มีอันจะกินนั้นแล้วก็อาจได้บาปแทนสร้างบุญก็เป็นได้นะคะ หลังจากที่ได้ชมวิธีการแก้บนกันแล้ว ใครที่เคยบนบานศาลกล่าวไว้แล้วลืมแก้คำสาบาน ก็ลองนำวิธีการที่ได้กล่าวไว้แล้วนี้ ลองไปขอขมาทำตามดูนะคะ อย่างน้อยก็ทำเพื่อความสบายใจของเราเองที่เคยบนบานศาลกล่าวไว้ แต่ลืมและนึกไม่ออก มาบนอะไรไว้ เชื่อว่าหลายคนคงเคยบนบานความเชื่อของโบราณ บนไว้แล้วต้องแก้ ไม่เช่นนั้นจะนำพาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของผู้บนบานไว้นะคะ ก่อนจากการคลิปนี้ แอดขออวยพรอวยชัย ให้ทุกท่าน ให้กัลยาณมิตรทุกท่าน จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ อย่าเจ็บอย่าจน เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทอง ตลอดไปนะคะ